ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง โหมข่าวต่อเนื่องลิเวอร์พูลสนคว้าอาเซนซิโอตบท้าย Here we go โรมาโน่คอนเฟิร์มดิมาเรียซบยูเวนตุส แข้งใหม่รายแรกยุคเจ้าของใหม่เชลซีจ่อเซ็นสเตอร์ลิงเสริมทัพ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น โหมข่าวต่อเนื่องลิเวอร์พูลสนคว้าอาเซนซิโอตบท้าย สื่อเมืองกระทิงดุรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับว่าลิเวอร์พูลมีใจดึงมาโกอาเซนซิโอปีกทีมและอันมาดริดจริงและสบโอกาสได้ตัวในราคาที่ย่อมเยาเป็นการสัญญากับนักเตะใหม่รายสุดท้ายก่อนจะปิดตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรละครับลิเวอร์พูลแสดงท่าทียุติการช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับหลังได้นักเตะใหม่มาร่วมก๊วนสามรายโดยมีคาวินแลมซี่เป็นการจ่ายตลาดรอบสุดท้ายต่อจากฟาบิโอคาวันโยแล้วก็ดาวินนูนเยสล่ะครับถึงกระนั้นสื่อสเปนิชก็ประโคมข่าวไม่เลิกนะครับว่าจะเก่งครอบผู้จัดการทีมของหงแดงหวังจะได้ตัวอาเซนซิโอไปเสริมขุมกำลังเพิ่มอีกรายก่อนจะปิดตลาดอย่างแท้จริงโดยล่าสุดสปอร์ตได้ปูดข่าวนะครับว่าเรดแมชชีนมีโอกาสสมหวังสูงเนื่องจากเอซีมิลานถอยทัพล้มเลิกแผนการสัญญากับนักเตะทีมราชันชุดขาวลงไปแล้วล่ะครับและที่สำคัญแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็พร้อมโละอาเซนซิโอออกจากทีมด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้ได้ตั้งค่าหัวของเขาเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทแต่ล่าสุดตัวเลขถูกปรับลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับเนื่องจากพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบหก ปีไม่อาจยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติได้แหละครับทั้งนี้อาเซนซิโอซึ่งผ่านการลงสนามให้กับทีมชาติสเปนไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดย้ายจากและอัลมายอร์กาในปี สองพันสิบสี่ด้วยค่าตัว สามจุดเก้า ล้านยูโรหรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเขาลงบู๊ให้กับราชันชุดขาวไปแล้ว สองร้อยสามสิบห้า นัดในทุกรายการและคลำเป้าได้ สี่สิบเก้า ประตูแหละครับ Here we go โรมาโน่คอนเฟิร์มดิมาเรียซบยูเวนตุส อังเคลดิมาเรียปีกจอมเก๋าชาวอาร์เจนตินตกลงย้ายซบยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวแล้วนะครับหลังเพิ่งหมดสัญญากับแปแอชเชคาดเตรียมเข้าตรวจร่างกายกับเจ้ามาลายพร้อมๆกับปอพ็อกบาฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังประกาศยืนยันว่าอังเคลดิมาเรียกองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาตกลงย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกาโชเซเรียอาเป็นที่เรียบร้อยและคาดว่าจะเดินทางมาตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้นะครับเกี่ยวข่าวระดับเทียร์หนึ่งทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของตัวเองว่า อังเคลดิมาเรียไปยูเวนตุส here we go บรรลุข้อตกลงย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวคาดว่าดิมาเรียจะบินมาที่อิตาลีในสัปดาห์นี้ขณะที่ปอพ็อกบาก็อยู่ที่ตูรินในวันเสาร์นี้ดีลเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนสัญญาของดิมาเรียเป็นเวลาหนึ่งปีเอกสารพร้อมจะทำการเซ็นในเร็วๆนี้ โรมาโน่เผยแหละครับทั้งนี้ดิมาเรียกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากเพิ่งหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนให้ความสนใจนะครับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเจ้ามาลายยูเวนตุสที่ได้ลายเซ็นไปครอบครองแหละครับทั้งนี้ดิมาเรียในวัย สามสิบสี่ ปี เคยผ่านการค้าแข้งในลีกชั้นนำของยุโรปมาแล้วหลายแห่ง ทั้งเบนฟิก้าและอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง ก่อนที่จะย้ายมาเล่นในลีกอิตาลีครั้งแรกกับเจ้ามาลายยูเวนตุสแหละครับ แข้งใหม่รายแรกยุคเจ้าของใหม่เชลซีจ่อเซ็นสเตอร์ลิงเสริมทัพ สื่อเมืองผู้ดีตีข่าวเชลซีในยุคเศรษฐีอเมริกันก็เลยได้สัญญานักเตะใหม่รายแรกเต็มแก่แล้วนะครับ หลังจากเจรจาคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิงปีกส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างราบรื่น The Independent รายงานข่าวว่าท็อดโบลี่เจ้าของใหม่ทีมสิงห์บลูส์กำลังจะคว้านักเตะใหม่รายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ มาสร้างความแฮปปี้ให้กับกองเชียร์ในอีกไม่นานนะครับ หลังจากตกลงค่าตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้ว เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละครับ สเตอร์ลิงกับกาเบรียลเจซุสถือเป็นสองแข้ง big name ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้ายินดีเปิดทางให้ย้ายทีม หลังจากที่นายใหญ่ชาวสเปนิชเสริมเกมรุกสู้ศึกฤดูกาลหน้าได้เรียบร้อย ทั้งการสัญญากับฮูเลียนอัลวาเลสกองหน้าชาวอาร์เจนตินตามมาด้วยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์แหละครับแถมปล่อยดาวยิงแซมบ้าออกไปให้กับอาร์เซนอลได้สำเร็จเช่นกันสำหรับสเตอร์ลิงซึ่งน่าจะต้องอำลาสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมหากหวังจะลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับน่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมสู่ทีมเงินถุงเงินถังแห่งลอนดอน สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท บวกกับค่า add-on อีก สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับอีกทั้งเชื่อว่าปีกจอมพลิ้วจะย้ายมาเป็นขุนพลใหม่ของเชลซีทันในการร่วมบินทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกาด้วยนะครับทางนี้สเตอร์ลิงซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของสิงห์บลูส์ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว เจ็ด ปีนะครับและได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สี่ สมัย โดยเขาลงเล่นให้กับทีมดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์เป็นสิ้น สามร้อยสามสิบเจ็ด นัด และยิงได้ หนึ่งร้อยเก้า ประตูกับอีก เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ